สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้จะมาตำน้ำพริก อ่า น้ำพริก น้ำพริกหมูนะคะ น้ำพริกหมู ใส่มะเขือเทศนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาอบ อ่า หอมกระเทียมก่อนนะคะ ส่วนพริก ส่วนพริกเราไม่อบนะคะ ส่วนพริกนี่เราจะใช้ อ่า พริกป่น เราจะใช้พริกป่นนะคะ โอเค มาตัดนี้ก่อนจะ จะเอาไปเข้าตู้อบนะคะ จะได้ไม่ต้องคั่วให้เสียเวลาจ้า เข้าตู้ เอ่อ เข้าเตาอบเลยนะคะ หอมกระเทียม ใส่หอมกระเทียมเยอะหน่อยนะคะ หมูของเราก็เยอะนะคะ หอมกระเทียมเยอะหน่อย เอาไปเข้าเตาอบเลยจ้า อบประมาณสักยี่สิบนาที ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะคะ โอเคจ้า เข้าเตาอบเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาหั่นมะเขือเทศก่อนนะคะ เตรียมไว้ก่อนจ้า มะเขือเทศ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราจะใส่มะเขือเทศสามลูก ใส่มะเขือเทศเยอะๆจะได้อร่อยจ้า น้ำพริกหมูสับมะเขือเทศ โอเค มะเขือเทศเราก็เตรียมแล้วนะคะ โอเคจ้า หอมกระเทียมก็เราก็ได้แล้วนะคะเราจะใส่ครกไปเลยจ้า ใส่ครกตำนะคะ ใส่ครกไปเลยจ้า จากนั้นเราจะใส่กะปิไปประมาณหนึ่งช้อนนะคะใส่กะปิเข้าไปนะคะ ใส่กะปิ ใส่กะปิประมาณหนึ่งหนึ่งช้อนประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะไม่ใส่เยอะเท่าไหร่นะคะ ช้อนเล็กๆนะคะ จากนั้นก็ตำเลยจ้า ตำเลยนะคะส่วนพริกเนี่ยเราจะใส่ทีหลัง เพราะว่าพริกเนี่ยมันเป็นพริกป่นนะคะ เราไม่ได้ตำพริกแห้งใส่เข้าไปนะคะ เราใช้พริกป่นจ้าพริกป่นแล้วมันจะหอมกว่านะคะ ใส่กะปิเข้าไปคล้ายๆน้ำพริกอ่องนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เป็นน้ำพริกหมูสับ น้ำพริกหมูสับมะเขือเทศ ก็จะตำประมาณนี้นะคะแล้วก็ตัก เดี๋ยวจะเอาไปผัด เราไม่ใส่พริกป่นไปนะคะตำเพราะว่าเราจะใส่พริกป่นทีหลังเดี๋ยวเอาไปเอาเอาไปผัดรวมกันเนี่ยเดี๋ยวพริกป่นมันจะไหม้ เครื่องของเราก็จะมี <coughs> หมูสับ มะเขือเทศ น้ำตาล ใส่ชูรสด้วยนะคะชอบนะคะ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก อ่าอย่าลืมใส่พริกป่นนะคะใส่เข้าไปโอเคเรามาทำกันเลยจ้า โอเคเรามาเริ่มทำกันแล้วเปิดไฟก่อนนะคะ ใส่น้ำมันเข้าไป น้ำมันก็ต้องดูเครื่องด้วยนะคะหมูก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราเอาหมูลงไปผัดหมูก็จะมีน้ำมันนะคะเราก็จะไม่ใส่ใส่พอประมาณนะคะ ใส่พอประมาณ ก็จะประมาณนี้แหละโอเค ใส่เครื่องลงไปเลยจ้า เครื่องที่เราตำนะคะใส่ลงไปผัดเลยจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ ผัดให้กะปิหอมก่อนนะคะเดี๋ยวก็ใส่หมูแล้วก็ พริกเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ทีหลัง ผัดกะปิให้หอมก่อนจ้า จะขอเวลาผัดแป๊บนึงนะคะ จากนั้นใส่หมูสับลงไปจ้า ใส่หมูสับลงไปนะคะ ผัดเลยนะคะ อืม หอมมากเลย ตอนนี้สามารถใส่พริกป่นลงไปได้แล้วนะคะ พริกป่น ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดๆนะคะ ชอบเผ็ดเผ็ดประมาณนี้จ้ะ ผัดเลยจ้าผัดเลยนะคะ จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไป ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำนะคะ เคี่ยวซะก่อนนะคะ ต้องเคี่ยวนะคะ ใส่น้ำเยอะนิดหน่อยเพราะว่าใช้เวลาเคี่ยว เคี่ยวจนกว่าจะได้ที่นะคะ สามารถปรุงรสไปได้เลยจ้า ก็จะใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา กะปิมีความเค็มแต่ว่า เค็มไม่มากเราจะใส่น้ำปลาประมาณสักสี่ห้าช้อนก่อนนะคะ อันนี้ช้อนเล็กๆนะคะอันนี้นะคะ ช้อนเล็กๆ จากนั้นเราจะใส่น้ำมะขามเปียกไปด้วยจ้า ใส่น้ำมะขามเปียกไปด้วยนะคะประมาณนี้ใส่นิดเดียวเดี๋ยวค่อยมาชิมจ้าเดี๋ยวค่อยมาชิมนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไป ใส่เข้าไปทุกอย่างแล้วก็เคี่ยวจนกว่าจะได้ที่นะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปเดี๋ยวค่อยมาชิมจ้า อ่าน้ำตาลปี๊บก็จะหมดแล้ว น้ำตาลปี๊บก็จะหมดแล้วนะคะ โอเค ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไป ตามด้วยชูรส ใส่ชูรสเข้าไปชอบ ประมาณไหนก็ใส่ประมาณนั้นนะคะโอเคประมาณนี้แหละ ทีนี้ก็เคี่ยวจนกว่าจะเหนียวได้ที่นะคะ เคี่ยวให้มันออกเหนียวเหนียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิม โอเค เคี่ยวให้มะเขือเทศเปื่อยๆเลยจ้า หอมมากเลยจ้า เคี่ยวให้มันเหนียวก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำยังเยอะอยู่ ขอชิมก่อนนะคะ ยังไม่ได้ที่จ้า ชิมก่อนนะคะ ขาดเค็มไปหน่อยนะคะเปรี้ยวแล้ว ขาดเค็มหวานพอดีแล้ว ขาดเค็ม ใส่น้ำปลาไปอีกนิดนึงประมาณสักสองสามช้อน ประมาณนี้พอดีแล้วนะคะ ขาดเค็มหวานแล้ว เปรี้ยวแล้ว เคี่ยวไปอีกจนกว่าจะได้ที่นะคะ นี่ทำกินเองนะคะไม่มีใครกินด้วยจ้ะ อืม พอดีแล้วโอเค โอเคจ้าได้ที่แล้วนะคะ สวยงามมากเลยจ้า นี่นะคะ สวยงามจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ